สวัสดีครับ ผมชัยธวัชชัยศรีธร
และผมเจียอมรเทพสอนเกลี้ยง
คุณกำลังอยู่ในรายการ
What's up Chiang Mai
คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังชอบฟังเรื่องตำนานกันไหมครับ ตำนานนั้นเนี่ยคือเรื่องราวที่เล่ากันมาเป็นเวลาช้านานเลย ถือเป็นการสะท้อนเรื่องราวในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ข้อแม้ของเจ้าตำนานเนี่ยก็จะมีอยู่ก็คือมันอาจจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ได้ครับ อาจจะพิสูจน์ไม่ได้
อ่าซึ่งเรื่องตำนานเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่ากันปากต่อปาก บ้างก็มีบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นวารสารหรือว่าวิทยานิพนธ์
อ่าใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับ
อ่า
พวกผมจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง เกี่ยวกับตำนานชื่อดังของเชียงใหม่กันครับ โดยตำนานนี้จะมีชื่อเรียกว่า ตำนานรักวังบัวบาน
อ่าตำนานรักวังบัวบาน เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีแบบมีบันทึกไว้หลายแบบเลยมีประมาณ สี่ถึงห้า แบบ เราจึงไม่รู้ว่าเรื่องไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นมาจริง และเรื่องไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแต่งเติมขึ้นมาในภายหลัง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราควรที่จะ รับฟังไว้เป็นความรู้เป็นวิทยาทาน แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วย
อ่า
อ่า
ทีนี้ครับเรามาต่อกันดีกว่า วังบัวบานเนี่ยนะครับ แต่เดิมมีชื่อเรียกว่าวังคูบา หรือวังกุลา ซึ่งมีความหมายดั้งเดิมเลยคือแขกที่พลัดตกลงไปตายหน้าวังน้ำแห่งนี้ คำว่าคูนวาหรือกุลานะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ยหมายถึงว่าชาวต่างชาติที่ไม่เป็นที่พึงต้อนรับ โดยคุณบุญช่วยศรีสวัสดิ์นักเขียนสารคดีเชิงบันทึกเหตุการณ์นะครับ ได้บันทึกเอาไว้ว่า วังบัวบานแห่งนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนชื่อว่าเป็นวังบัวบานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหตุผลก็เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าบัวบานได้ตกลงไปตายหน้าวังน้ำแห่งนี้ คุณเจียรู้ไหมครับว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าวังบัวบาน
ไอ้คำว่าบัวบานเนี่ยเป็นชื่อคนหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ โดยคุณบุญช่วยศรีสวัสดิ์นะครับ นักเขียนสารคดีเชิงบันทึกเหตุการณ์เนี่ยได้บันทึกเอาไว้ว่าวังบัวบานแห่งนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นวังบัวบานตอนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบัวบานได้ตกลงไปเสียชีวิตณวังน้ำแห่งนี้
อ๋อแล้วถ้าอย่างนี้คุณชัยตกลงไปเนี่ยจะเป็นชื่อว่าวังชัยปะ
ใช่ <laughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวพวกเราจะนอกเรื่องไปไกลเรากลับมากันก่อน ต่อมาก็ได้มีนักจัดรายการวิทยุคนหนึ่งชื่อว่าคุณสิริพงษ์ศรีโกไสย ได้หยิบเรื่องของวังบัวบานเนี่ยออกมาเล่าอีกครั้งโดยได้กล่าวว่าบัวบานเนี่ยรับอาชีพเป็นครูซึ่งแกสอนในโรงเรียนดาราวิทยาลัยโรงเรียนชินเซิงโรงเรียนหัวเคี้ยวและโรงเรียนหัวเอง ต่อมาแกก็ได้มีคนรักเป็นนายทหารรักษาพระองค์ซึ่งคบกันมาได้สักพักหนึ่งก็โดนทิ้ง
โอ้
อืมแกโดนทิ้งแล้วก็ด้วยความที่แกเสียใจมากแกก็เลยตัดสินใจที่จะกระโดดฆ่าตัวตาย ลงวังน้ำนี่เลย
อ่าเรียกได้ว่าเกิดการเสียใจมากๆเพราะว่าความรัก
อืมแกอาจจะแบบรักมาก
อ่ารักมาก
ไม่เผื่อใจไว้
อืมเลยอาจทำให้คิดสั้นถึงขั้นนี้
ครับ ต่อมาก็ได้มีการหยิบเรื่องนี้ไปเล่าอีกทีหนึ่งโดยคุณสมานชัยวันแกได้เขียนวารสารในวารสารที่มีชื่อว่าคนเมืองฉบับหัวดำ
อ่า อืม
ทำเพื่อต้อนรับสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้บอกเอาไว้ว่าครูบัวบานเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าอุบัติเหตุโดยอ้างอิงจากคำพูดของแฟนครูบัวบาน
อ๋อ
อืมและตนเองก็ได้บอกอีกว่าอายุของตนเองกับครูบัวบานเนี่ยห่างกันประมาณ แปดถึงเก้า ปี
อ๋อผมว่าข้อมูลเนี้ยเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย สำหรับผมผมคิดว่ามันค่อนข้างน่าเชื่อถือเลย
อืม
เพราะว่าก็เป็นข้อมูลที่เอามาจากคนรักของครูบัวบานแล้วก็ยังเป็นคนที่รู้จักกับครูบัวบานเนี่ยแปดถึงเก้าปีเลย
อืม
อายุแปดถึงเก้าปีเนี่ยก็เรียกว่าสนิทกันได้ แล้วก็ ยังอยู่ในยุคเดียวกันแล้วเขาว่ายังไงต่อครับ
อ่ะเขาก็ได้บอกอีกว่าบ้านครูบัวบานเนี่ยเป็นไงโดยบ้านครูบัวบานเนี่ยจะเป็นตระกูลที่มีฐานะดีมีชื่อเสียง
อืม
และครูบัวบานเนี่ยจบมาจากโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นเป็นโรงเรียนฝรั่ง
โอ้
อ่ะพอแกเรียนจบเนี่ยแกก็กลับมาสอนในโรงเรียนนี้และแกก็ได้มีคนรักเป็นครูประชาบาล
อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่น
ใช่และเมื่อครูประชาบาลคนนี้ป่วยหนักก็ได้พูดกับภรรยาของตนเองไปว่า ตนเองอ่ะมีชู้ก็คือครูบัวบาน
โอ้
เออแกมีแกมีแกมีภรรยาอยู่แล้วไง
โอ้โห
เออแล้วก็แบบก็ไป รักไปคบกับครูบัวบานอยู่ทั้งทั้งที่ตนเองเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้ว
โอ้นั่นเป็นเรื่องที่แย่มากเลยสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นสมัยนั้นหรือสมัยนี้ก็ตามนะฮะก็ยังเป็นเรื่องที่แย่
ทางด้านครูบัวบานเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าตนเองเนี่ยท้องแล้วก็ได้รู้อีกว่าครูประชาบาลคนนั้นน่ะ มีภรรยาอยู่แล้วเมื่อรู้ดังนั้นแกก็นัดเจอครูประชาบาลบนห้วยแก้วเพราะว่าบนห้วยแก้วเนี่ยปลอดคน
อ่า
อ่านัดเจอข้างบนนั้นแล้วก็ได้ขอให้ครูประชาบาลคนนี้เนี่ยแต่งงานกับตน เพื่อเห็นแก่หน้าและเห็นแก่ลูกในท้องด้วย
อ่าก็คือตัวเองท้องอยู่ก็คือแบบเห็นแก่หน้าหน่อยเพราะว่าตัวเองก็ไม่มันเป็นแบบคือเขาก็เป็นคนที่ชื่อเสียงคนอื่นพูดถึงก็ยังรู้จัก
อืมเป็นตระกูลที่มี
ก็เลยกลัวอาย แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็พูดคุยกันไป
อ่า
หลังจากนั้นเขาก็พูดคุยกันไปแต่ มันไม่ลงรอยไงเพราะว่า ครูประชาบาลคนนั้นอ่ะแกมีภรรยาอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมแกก็แบบไม่สามารถที่จะแบบด่วนตัดสินใจได้ว่าเออควรทำอะไรครูบาเลยเสียใจมากแล้วก็วิ่งหนีออกจากตรงนั้นไปเลย
อ๋อก็คือรับไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็คือรักครูประชาบาลคนนี้มากเลย
ใช่แล้วก็
พอรู้ความจริงก็คือรับไม่ได้แล้วก็เลยวิ่งออกมาเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
ก็ด้วยความที่แบบรักใช่ไหมวิ่งออกจากตรงนั้น
อืม
มันเผลอ พลาดตกลงมาจากหน้าผาสูงอ่ะ
โอ้โห
เออตกมาเสียชีวิตเลย
นั่นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะเทือนใจเลยทีเดียวนะครับ
แต่เวรกรรมมีจริงครับ
อ่ะ
อ่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดพายุใหญ่ทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ยหักฟาดทับลงบนหลังของครูประชาบาลคนนั้น
โอ้
จนทำให้ครูประชาบาลเนี่ยเป็นอัมพาตและครูประชาบาลครับได้ย้ำไว้อีกว่าเป็นอุบัติเหตุจริง
อ่าคือเป็นอุบัติเหตุจริงๆคือเขาไม่ได้เขาเรียกว่าเขาไม่ได้ทำการฆาตกรรมหรือว่าครูบัวบานฆ่าตัวตายแต่เกิดอุบัติเหตุ
ๆอื ม ใช่
จึงทำให้ครูบัวบานนั้นเสียชีวิตนะครับต่อมานะครับผมเจ้าบุญศรีณเชียงใหม่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเล่าไว้ว่าตัวของคุณบัวบานเนี่ยเป็นครูในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
อ่าโดยสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงสงคราม มันก็เลยมีทหารเนี่ยมาตั้งทัพอยู่ที่ เชียงใหม่ เขามาตั้งทัพอยู่ที่วัดฟ้าห้ามหนึ่งในทหารราบนะครับผมก็มีนายร้อยตรีนะครับที่หน้าตาดีมาก พอได้พบกับครูบัวบานนะครับครูบัวบานเนี่ยก็เป็นคนสวยคนหนึ่งเลย
อืม
ก็เลยอ่าสองคนนี้ก็คุยกันเริ่มสนิทกันจนกลายเป็นความรักต่อมานะครับนายร้อยตรีคนนี้เนี่ยครับก็ต้องกลับกรุงเทพเพราะว่ามันเป็นการ เพราะว่าเขาเรียกอะเรียกกลับ
อืมช่วงสงครามอะเนาะ
อืมมา
พอแบบมาลงจุดตรงนี้ละ
เออ
เมื่อมีหน้าที่แล้วก็เรียกกลับไป
อ่าเขาก็เรียกกลับไป
อืม
ซึ่งนายร้อยตรีคนนี้นะครับก็สัญญาครูบัวบานไว้ก่อนเลยว่าเออกลับมาเนี่ยจะแต่งงานด้วยกันนะ
อืม
แต่สุดท้ายนะครับผมสัญญาที่นายร้อยตรีให้เนี่ยก็คือกลายเป็นลวงหลอกคำลวงหลอกไปเลยเพราะว่านายร้อยตรีคนนี้ มีภรรยาก่อนแล้ว
เอ้า
เออพอครูบัวบานนะครับก็ได้แต่รอพร้อมกับครรภ์ที่เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพอรอนานเท่าไหร่เนี่ยนายทหารคนนี้ก็ไม่กลับมาครูบัวบานก็เลยมั่นใจเลยว่าเออฉันเนี่ยโดนหลอกแน่ๆเลย
อืม
จึงตัดสินใจนะครับกระโดดน้ำตายที่วังน้ำแห่งนี้เลย
โหแต่เรื่องเนี้ยตำนานเรื่องเนี้ยมันแตกต่างกับตำนานเรื่องที่แล้วแล้วเลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นในยุคสงครามโลก
อ่า
อ่าครั้งที่สองเพราะว่า เรื่องอื่นนี่อาจจะเป็นแบบไม่ไกลมากยุคแบบ
เป็นยุคใกล้ๆซึ่งหลังจากช่วงสงครามโลกแล้ว
ใช่แบบเรื่องเรื่องแรกก็จะแบบกระโดดฆ่าตัวตายเรื่องที่สองก็เป็นอุบัติเหตุส่วนเรื่องนี้เนี่ยจะแตกต่างกับเรื่องที่สองตรงที่ว่าเกิดในยุคสงครามโลก
อืม ใช่แล้วเขาตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายด้วย
อืม
ในตำนานถัดมานะครับผมเป็นของคุณสุธาทิพย์สว่างผลซึ่งเป็นการศึกษาในวิทยานิพนธ์ของปริญญาโทสาขาภาษาและวรรณกรรมล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งอ้างอิงจากนิทานพื้นบ้านไทยของวสันต์ปันทวงศ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง โดยพูดถึงครูบัวบานที่ต่างออกไป เขาเล่าไว้ว่าครูบัวบานเนี่ยเป็นลูกสาวของข้าบดี
อืม
แล้วได้รักกับปลัดหนุ่มอำเภอคนนึง ทั้งสองนะครับมั่นกันไว้โดยไม่มีปัญหาใดๆเลย ไม่มีปัญหาเรื่องของคน
ในครอบครัว
อ่า คนในครอบครัว แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีภรรยาหรือมีอะไรอยู่แล้วก็ไม่ใช่ไม่มี
อ่าตำนานนี่คือแบบมั่นกันเลย
ใช่มั่นกันเลย
ไม่ได้มีภรรยาอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ่า
คือบัวบานครูบัวบานนะครับ เป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาสวยงามมากเลย พูดจาก็ไพเราะ ผู้ชายคนใดเห็นแล้วก็โอ้โห หวังอยากแต่งงานด้วยเลย หนึ่งในนั้นนะครับผมก็มีผู้ชายผู้นี้ก็คือปลัดหนุ่มเอง ปลัดหนุ่มนะครับ เป็นผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาดูดีมาก
อืม
แล้วก็ยังเป็นปลัดอำเภอ ซึ่งปลัดอำเภอในสมัยนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นงานที่มีเกียรติเลยทีเดียวเลย เป็นหน้าเป็นตา คือใครมั่นด้วยก็เออเป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวเลย
คือใคร ใครก็ ใครก็อยากจะเป็น
อ่า ครูบัวบานก็เลยรับมั่นเลย แล้วพอคบหากันเนี่ย ก็คือคบหากันด้วยความเสน่หา
อืม
ก็คือรักกันจริงๆเลย แต่ถึงจะเห็นอย่างนั้น ผู้ชายที่เป็นปลัดคนนี้ภายนอกเขาอาจจะดูดีแค่ไหน มีการงานที่ดี แต่เขากลับกลายเป็นผีพนัน เขาติดพนันมากถึงขั้นที่ใช้เงินเก็บไปกับการพนันทั้งหมดเลย
เป็นประหลัด
อืม
ที่ติดพนัน
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อ
คือในเมื่อเขาใช้เงินไปหมดเนี่ย เขาก็ยังเอ้ย ฉันอยากเล่นพนันต่อ ก็เลยไปยืมเงินจากคนอื่นๆเนี่ยมาเล่นพนันต่อ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาจะยักยอกเงินหลวงมาใช้ อ่า เขาเอามาใช้ก่อน
อันนี้ไปยืมเขามามาไม่พอ
อืม
ไปยักยอกเงินหลวงด้วย
ใช่
โอ้โหแล้วไงต่อเนี่ย
วันหนึ่งนะครับ เขาก็ได้สารภาพกับบัวบานเลยว่า เออเนี่ย เขาเนี่ยติดพนันมากเลย แล้วก็ ขอร้องให้บัวบานนะครับ ช่วยเหลือเรื่องหนี้เรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยครับ โดยเขาได้สาบานว่า เออเนี่ย ฉันเนี่ยจะไม่เป็นทาสของการพนันอีกแล้ว แล้วก็ขอร้องให้บัวบานเนี่ย หาเงินมาให้หนึ่ง แล้วก็ขอร้องให้บัวบานนะครับ หาเงินมาก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะได้ใช้หนี้พนัน และนำไปคืนเงินหลวง ก่อนที่เรื่องมันจะแดงขึ้น
อืม
เพราะถ้าหากเขาโดนจับนะครับ การงานชื่อเสียงอาจทำให้อนาคตของเขาเนี่ยดับลงเลย
อืม
และเนื่องด้วยความรักนะครับของคุณบัวบานและความสงสารที่เห็นคนรักเป็นอย่างนี้ เขาจึงได้ให้ความช่วยเหลือโดยการนำเงินตัวเองเนี่ยและเงินที่ไปยืมญาติมาอีกทีนึงหรือคนสนิทมาให้ แต่ถ้าว่านะครับพอบัวบานเอาเงินมาให้ปลัดหนุ่มคนนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้ใช้เงินคืน
อืม
ไม่ได้ใช้เงินคืนหลวงแม้แต่บาทเดียวเลย
เอาแล้วเงินไปไหนอ่ะ
เขาเอาไปพนันต่อครับ
เอาไปพนันต่อ
อืมจนเงินก้อนนี้เนี่ยหมดลงเลยหมดแบบเกลี้ยงเลย
อืม
เขาก็เฮ้ยดิ้นรนหาหนทางอยู่หลายวันเลย แต่ก็หาไม่ได้ จนเขาตัดสินใจนัดพบกับบัวบานอีกรอบหนึ่งที่หน้าผาน้ำตกห้วยแก้ว
อืม
เมื่อเจอกับครูบัวบานแล้วเนี่ยปลัดหนุ่มเนี่ย คือ เขาเรียกว่าจะให้นางใจอ่อนโดยการอ่ะวิ่งเข้าไปสวมกอดเลย
อ่าคือเคยขอมาแล้วไง
เออ
อยากจะได้อีกรอบก็คืออยากจะทำให้ใจอ่อน
อืม
อ่า
ก่อนที่จะพูดไปว่าเออ ตัวเองเนี่ยใช้เงินก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วไปกับการพนัน แล้วเขาขอให้ครูบัวบานนะครับยกโทษให้อีกทีนึงแล้วเขา ขอแบบโอกาสแก้ตัวอีกรอบนึง และก็ยังขอให้ครูบัวบานเนี่ยหาเงินมาให้อีกก้อนนึงซึ่งครั้งนี้เป็นเงินที่มากกว่าเดิม เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้นำไปใช้หนี้พนันและก็คืนเงินหลวงด้วย
อืม
พอบัวบานรู้นะครับเขาก็รู้สึกเสียใจถึงขั้นร้องไห้ออกมาเลยและขอให้ปลัดหนุ่มคนนี้เนี่ยเลิกเล่นการพนันคือครูบัวบานนะครับตอนนี้ก็คือรู้สึกไม่เชื่อใจต่อไปแล้ว
อืม
โดนหลอกมาสองครั้งใครจะเชื่อใจได้ล่ะ
ใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปพนันต่อ
อืม
หนี้สินก็เพิ่มขึ้น
ใช่
อ่าแล้วยังมาขออีกก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใช้หนี้หรือจะเอามาเล่นต่อ
อ่าเราแบบไว้ใจไม่ได้แล้ว
อืม
ครูบัวบานนะครับก็เลยขอให้ปลัดหนุ่มเนี่ยพิสูจน์ตัวเองว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยไม่กลับไปเล่นการพนันอีกต่อไปถึงขั้นยักยอกเงินหลวงมาใช้ในการพนันเลยครับ
อืม
มัน มันเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเลย ทำให้เห็นถึงความไม่มั่นคงของชีวิตคู่หลังจากแต่งงานกันเนี่ย แบบนี้จะสร้างครอบครัวกันได้ยังไงล่ะ
อืม แค่รักษาคำพูดที่ตนเองมีไว้ให้ก็ยังทำไม่ได้เลย
ใช่ในอนาคตเกิดอาจจะเกิดการผิดใจกันต่อไปได้
อ่าอาจจะผิดสัญญาอีกรอบนึง
อ่า
อาจจะหนักข้อขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม
แต่ถึงกระนั้นนะครับแม้เขาจะสำนึกแค่ไหนแต่เขาก็ได้แสดงปลัดหนุ่มนะครับก็ได้แสดงอารมณ์โกรธเกรี้ยว พร้อมกับยื่นคำขาดว่าโบบานเนี่ย เป็นลูกเป็นถึงลูกข้าบดีเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าโบบานไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาจะไม่เข้าวิธีวิวาห์เด็ดขาดเลย
โอ้โหนี่คือไม้เด็ดไม้สุดท้ายละ
เออ ขู่เลยว่าตัวเองจะไม่เข้าละ
อืม
วิธีวิวาห์เนี่ยพอโบบานได้ยินอย่างนั้นนะครับใจสลายเลย ถึงขั้นผิดทั้งผิดหวังทั้งเจ็บใจทั้งสองนะครับทะเลาะกันหนักเลย โบบานเนี่ยครับ ถึงขั้นกับเธอเนี่ยเดินหนีไปยังหน้าผาเลย แล้วก็มองว่าการยืมเงินคนอื่นเนี่ยเพื่อมาช่วยปลัดมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย และถ้าหากปฏิเสธไปนะครับปลัดหนุ่มก็จะไม่เข้าร่วมพิธีวิวาห์อีกด้วย
อืม
ซึ่งก็ได้กำหนดวันเวลาเรียบร้อยแล้วงานพิธีวิวาห์เนี่ยแล้วพร้อมกับเชิญแขกไปแล้วเมื่ออารมณ์ความผิดหวังเกิดขึ้นอยู่ในจิตใจนะครับเลยทำให้ครูบัวบานนะครับตัดสินใจกระโดดหน้าผาเพื่อจบชีวิตลงในที่สุดเลย
อืม ผิดหวังในความรักอีกแล้ว
อืม
อ่าตำนานที่ได้ฟังมาเนี่ยก็ผิดหวังในความรักกันทั้งหมดเลย
ใช่
ทว่าตำนานที่ทุกท่านเนี่ยฟังไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
อ้าว
อยากรู้ไหมทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
มีคนออกมาบอกนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นญาติของครูบัวบาน
อืม
และตำนานที่ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเท็จ
โอ้
โดยญาติเนี่ยออกมาบอกว่าครูบานั้นเกิดในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นลูกสาวของคุณคำมูลชัยวงแก้วและคุณขันแก้วชัยวงแก้วโดยเป็นลูกสาวคนที่ห้า จาก
อ๋อ
พี่น้องทั้งหมดเนี่ยหกคน
หกคนเลยเหรอ
อืมหกคนบ้านนี้เนี่ยแบบ
ลูกตึม
ลูกตริม ครูบานั้นก็ได้เป็นครูประชาบาลอยู่บนดอยสะเก็ดได้หนึ่งปี
อ่า
หลังจากนั้นแกก็ลาออกมาเป็นครูสอนอยู่ในโรงเรียนดาราวิทยาลัยไม่นานนักก็มีเพื่อนของครูบาลคนหนึ่งเนี่ยได้ชวนครูบาลเนี่ยไปเปิดร้านขายยาด้วยกัน
อืม
ด้วยความเชื่อใจก็ครูบาเนี่ยก็มอบเงินทุนให้กับเพื่อนไป แต่ว่าธุรกิจก็ไปไม่รอด ธุรกิจเนี่ยเกิดปัญหาขึ้น เพื่อนครูบากับครูบาเนี่ยขัดใจกัน
อ่า
อ่า ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วญาติของครูบาเนี่ยได้เล่าต่ออีกว่า ครูบาได้จบชีวิตลงที่วังบัวบานแห่งนี้จริง แต่จากผลการชันสูตรเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่พบการกระแทกด้วยของแข็ง และด้วยเหตุนี้เนี่ยบิดากับพี่ชายอีกสองคนก็ได้ลงนามในความเห็นว่าเออเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆ
อ๋อ
แต่ทางครอบครัวรับไม่ได้กับการจากไปของครูบัวบาน เพราะว่าครูบัวบานฆ่าตัวตายในยุคนั้นเนี่ยก็รับไม่ได้กับการฆ่าตัวตายหรือว่าใครก็ตามที่จากไปก่อนวัยอันควร
อ๋อมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน
ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีใครในครอบครัวเนี่ยที่จะพูดถึงครูบาลอีกเลย สังคมภายนอกก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาแต่งเติมเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์ส่วนตน หรือว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นๆ จนทำให้มีตำนานเนี่ยมากมายหลายแบบ และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพรักต่อครูบาลที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ทางญาติก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยมาบอกกันครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับตำนานวังบัวบานขึ้นอยู่กับท่านผู้ฟังแล้วครับว่าอยากจะเลือกเชื่อแบบไหน
ครับก็ตำนานเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่ากันมา เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเนาะ เชื่อว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงและเรื่องไหนเป็นเรื่องที่แบบหลอกลวงหรือถูกแต่งขึ้นมา
อืม ใช่เราก็เชื่อไว้เออแค่รู้ไว้เฉยๆอย่าไปเชื่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า รับฟังไว้
ใช่ครับเพราะว่าตำนานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาเล่ามาตั้งแต่สมัยนู่นแล้วอาจจะมีการบิดเบือนข้อมูลที่จริงหรืออาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาอ่ะก็มันก็ไม่แน่ที่ว่าเราจะสามารถเชื่อใจกับข้อมูลที่ได้มาจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อ่า แต่ตำนานนี้มี แต่ตำนานเนี้ยแฝงมาด้วยคำสอนนะ
อืม
สังเกตป่ะว่าทุกอันเนี่ยจะบอกว่าเออผิดหวังในความรักก็จริง แต่เกิดจากอะไร
ใช่
มันเกิดจากเราเนี่ยเชื่อใจเขามากเกินไป หลายๆตำนานก็จะบอกว่าเนี่ยขนาดที่แบบครูบาเนี่ยท้องอยู่แล้วนะ มีลูกอยู่แล้ว
อืม
กับคนเนี้ย แต่ถูกคนเนี้ยหลอก คือแกเชื่อใจแบบ
เชื่อใจไปแล้ว
อืม จนกระทั่งมีลูกแล้วก็ยังถูกหลอกเนี่ย
โอ้โห
หลายๆตำนานนะ พูดถึงหลายๆตำนานก็
อ่าก็เป็นการสอนให้รู้ว่าอย่าเชื่อใจอะไรง่าย
ครับ อ่ะ เล่าตำนานกันมาขนาดนี้แล้ว มันตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ย
ๆ เออผมลืมบอกไปเลยน้ำตกวังบัวบานนะครับผมตั้งอยู่ที่ริมถนนศรีวิชัยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับหรือทางขึ้นดอยสุเทพนั่นเองครับตำนานทั้งหมดนะครับที่เราเล่าไปนะครับก็ให้อะไรหลายๆอย่างกับเราเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอร์รัปชันเอ่ยใครนะครับที่จะทำงานราชการครับอย่าหาคอร์รัปชันครับ
การโกงมันไม่ดีทั้งหมดแหละ
ใช่เพราะว่ามันเกิดผลกระทบกับคนบางคนได้
เนาะอืม ครับ แล้วก็หลายๆตำนานเนี่ยจะพูดถึงความรักความเชื่อใจเนาะ
อืม
ว่าเออเชื่อใจอาจจะมีเสียใจ เราก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วย
ใช่รักใครเผื่อใจไว้ด้วยครับ
ครับผม
งั้น อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ